สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Winnie94 Tarot นะคะ channel แห่งการดูดวงด้วยไพ่24และไพ่ Oracle นะคะ วันนี้แพนก็เลยคิดว่าจะมาทำคลิปเกี่ยวกับความรู้สึกแรกนะคะ ที่เขาได้เจอคุณน่ะเหมือนกับแบบยังไม่เคยได้รู้จักกันน่ะแล้วมาเจอกันน่ะเขารู้สึกยังไงนะคะเผื่อบางทีคุณอาจจะยังไม่เคยได้ถามกันอะไรเงี้ยแล้วก็อยากรู้ไง ว่าคิดกับฉันยังไงอะไรยังไงนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูตัวตนของเขาก่อนนะคะ เหมือนเดิมแรนดอมเป็นการดูดวงโดยรวมอาจจะตรงกับบางคนหรือว่าไม่ตรงนะคะ ถ้าไม่ตรงก็ดูเพื่อความบันเทิงไปนะคะ ฝั่งนี้ก็เป็นได้ทุกสถานะนะคะสำหรับคนที่มีความรักคนที่อยากฟังดูได้หมดนะคะ ก็กลับสรรพนามเอาก็ได้ฝั่งนี้เป็นผู้หญิงผู้ชายได้ทุกเพศนะคะไม่ต้องไปซีเรียส อ่ะเดี๋ยวเรามาดู เขาน่าจะเป็นenergy ของคนที่ธาตุน้ำนะคะธาตุไฟ แล้วก็ ธาตุดินนะคะตัวตนของเขา ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูว่า ครั้งแรกที่เขาได้เจอคุณอ่ะเขารู้สึกอย่างไรนะคะ มาย้อนระลึกถึงความรู้สึกเขากันหน่อยเหมือนกับแบบอยากรู้ไง ครั้งแรกอ่ะเขาจะมองคุณแบบ ผู้หญิงคนนี้แบบ ทำไมอ่ะโอ้โหดูแบบจริงจังเหลือเกิน ดูท่าทางเอาเรื่องนะผู้หญิงคนนี้ท่าทางเหมือนกับแบบ ถ้าใครซีซัวไปพูดจาไม่ดีเดี๋ยวได้โดนดีแน่เพราะคุณเป็นคนผู้หญิงแบบท่าทางแบบ ก็คือมีธุระอะไรก็คุยถ้าไม่มีธุระ ก็ต่างคนต่างอยู่นะอย่ามาอะไรกับฉันเยอะแยะฉันไม่มีเวลาจะมาเสียเวลาคุยกับเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องนะแต่คุณอะเวลาคุณทำงานคุณก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งคุณก็จะนิ่งๆของคุณคือ คุณจะรู้จักปรับตัวของคุณเองอะนะว่าคุณจะเป็นลักษณะยังไงนะ ซึ่งคนอื่นอะ ไม่ใช่คนอื่นเลยก็คือเขาอะเขามองว่าครั้งแรกคุณอะเหมือนกับเป็นคนที่เก็บความรู้สึกอะไรเยอะๆไว้อะความเป็นตัวตนอะไม่ค่อยได้แสดงออกสักเท่าไหร่แล้วก็ค่อนข้างที่จะมีกำแพงซะด้วยซ้ำนะมีกำแพงมีเรื่องที่จะต้อง เขาเรียกว่าไงอ่ะก็คือคนภายนอกจะไม่สามารถเข้าถึงคุณได้อ่ะอยู่ได้แค่รอบนอกเท่านั้นอยู่ได้แค่รอบนอกเท่านั้นแล้วคุณก็เป็นคนที่ว่า ไม่อยากให้ใครเข้ามาวุ่นวายกับคุณเยอะๆด้วยแล้วคุณก็ไม่ชอบอะไรที่ว่า ก็คือถ้าหลังจากเรื่องที่จะต้องปฏิสัมพันธ์กันหมายถึงว่าเกี่ยวกับเรื่องงานเรื่องอะไรคุยกันเสร็จแล้วก็แล้วกันคือหมดหน้าที่คุณก็จะอยู่ในที่ของคุณเขามองว่าเป็นคนอย่างนั้นเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะรักความเป็นส่วนตัวพอสมควรนะคะ แล้วเขารู้สึกยังไงคะครั้งแรกที่เขาได้เจอคุณอีกอ่ะ เขามองว่าคุณน่ะ น่าจะเป็นคนที่เจ้าชู้ อุ้ยเขามองว่าคุณเป็นคนเจ้าชู้ แต่เขาก็ชอบที่จะแอบมองนะก็แอบมองอยู่เขาดูว่าคุณเป็นคนที่มีความรู้พอสมควรด้วย มีความรู้พอสมควรนะ ดูว่าคุณอ่ะค่อนข้างที่จะ เจ้าชู้ลึกอ่ะแอบจะเงียบๆเจ้าชู้อย่างเงี้ยแต่ก็คือไม่ได้ว่าไปหว่านเสน่ห์กับใครแต่ด้วยความที่ว่า ก็คือเป็นคนที่ว่าถ้าเกิดรู้สึกดีกับใครหรืออะไรอย่างเงี้ยคุณก็จะคล้ายๆกับว่า มีเสน่ห์นิดๆอย่างเงี้ยคือแค่ปลายตานิดเดียวอย่างเงี้ยก็สามารถดึงดูดได้แล้วหรืออะไรเงี้ยเขาดูว่าการที่ใครที่จะมาให้คุณได้ถูกใจได้ง่ายๆก็ไม่ใช่เรื่องง่าย ก็คือคุณมีสิทธิ์ที่จะเลือกได้อะแล้วคุณก็ไม่ค่อยได้ไม่ใช่ไม่ค่อยคือคุณจะไม่ปิดโอกาสตัวคุณเองก็คุยได้แต่คุณก็จะรู้ว่า คุยแล้วคนไหนเป็นยังไงคุณจะมีคำตอบของคุณอยู่ในใจ ครั้งแรกที่เขาเจอคุณอ่ะเขาก็รู้สึกว่า ผู้หญิงคนนี้เนี่ย บางครั้งเนี่ยเขาก็จะมองว่าเป็นผู้หญิงที่คล้ายๆกับว่า ไม่ค่อยแสดงตัวตนที่ชัดเจนแต่ถ้าเรื่องงานคุณจะชัดเจนช่วงเวลาที่คุณเจอกับเขาอาจจะเป็นช่วงเวลากลางคืนก็ได้เพราะว่าไพ่มันขึ้นเป็น The Moon นะอาจจะเป็นช่วงเวลาที่เขายัง สับสนกับตัวเองก็ได้แล้วพอดีมาเจอคุณอ่ะเขาก็เลยมองว่า ที่ผ่านมาเนี่ยตัวเขาอ่ะมันไม่เคยเจอผู้หญิงในลักษณะแบบคุณเลยไง คือเจอในเป็นแบบลักษณะที่ว่าทั่วๆไปก็คือ มองแล้วก็คือผู้หญิงทั่วไปแต่เขามองของคุณแล้วเขามีความรู้สึกลึกๆว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ย น่าจะมีจิตใจที่ดีด้วยนะถ้าเกิดว่า ในกรณีที่ว่าถ้า เห็นใครที่ด้อยโอกาสกว่าหรืออะไรอย่างเงี้ยคุณก็พร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือการปฐมพยาบาลหรืออะไรอย่างเงี้ยในกรณีที่ว่าถ้าเกิดเหตุฉุกเฉินอะไรขึ้นมาคุณจะเป็นลักษณะแบบนี้เป็นคนที่ว่าถึงจะวางตัวนิดนึงก็คือแต่ถ้าเกิดเรื่องฉุกเฉินอะไรคุณจะเป็นคนที่มองเรื่องที่เป็นเรื่อง ไอ้เรื่องหยุมหยิมอะไรคุณจะไม่สนใจอยู่แล้วไง แล้วเขาก็มองคุณว่าคุณอะ เป็นผู้หญิงที่ทรงเสน่ห์นะ ทรงเสน่ห์มีตังค์ด้วยแต่เขาไม่ได้คิดจะมาอะไรกับคุณตรงนั้นเราแค่เขามอง แล้วเขาก็มองว่าคุณน่าจะเป็นผู้หญิงที่ค่อนข้างที่จะแฟร์หมายถึงว่า ถึงแม้ว่าจะคบกันหรืออะไรกับใครก็แล้วแต่คุณก็ไม่ได้ต้องการที่จะให้ใครมาเลี้ยงดูหรือว่าจะต้องไปเวลาไปทานอาหารหรืออะไรจะต้องมาเปย์ให้คุณหรืออะไรคุณไม่ได้คิดว่าคุณมีของคุณอยู่แล้วคุณมีพร้อมแค่คุณเป็นคนที่ว่าไม่ชอบให้ใครอ่ะเอาเปรียบคุณหรืออะไรอย่างเงี้ยคุณเป็นคนที่บางครั้งดูเด็ดขาดนะดูดุดุซะด้วยซ้ำไม่ค่อยเชื่อใจใครง่ายๆก็คือเป็นผู้หญิงที่ค่อนข้างที่จะ หาเขาเรียกว่าไงอ่ะคนที่เข้าถึงคุณน่ะยากและก็การที่ว่าจะได้คุยอะไรกับคุณน่ะก็ไม่ใช่เรื่องง่ายถ้าคนคนนั้นพูดแล้วคุณคิดว่า มันไม่น่าจะเป็นไปได้หรือคุยอะไรที่คนละทิศคนละทางคุณจะไม่เสียเวลากับตรงนั้นเลยเขามองอย่างนี้นะคะ แต่บางครั้งอ่ะเขาก็มองคุณว่าคุณอ่ะเป็นผู้หญิงที่บางครั้งก็เดี๋ยวก็อารมณ์ดี เดี๋ยวก็อารมณ์สวิงเงียบๆเดี๋ยวก็หัวเราะเดี๋ยวก็เฉยๆคุณเหมือนกับคุณเป็นคนหลายอารมณ์อ่ะตัวเขาก็จะมองว่า ถ้าคุณเป็นอย่างนั้นอ่ะหลายๆอารมณ์อย่างนั้นอ่ะคุณต้องมีอะไรเรื่องอะไรคิดๆแน่เลยหรือคุณเคยมีเรื่องเกี่ยวกับในอดีตเรื่องเกี่ยวกับความรักหรือเปล่าที่ว่าอาจจะทำให้คุณอ่ะจะต้องเป็นอย่างนั้นคือบางครั้งอ่ะอาจจะ แวบเข้ามานิดนึงอย่างเงี้ยคิดเข้ามานิดนึง เรื่องเกี่ยวกับอดีตของคุณหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ตัวเขาอ่ะเขาเป็นคนที่ทำงานที่จะต้องเดินทางอยู่ตลอดเวลาเขาก็ดูดีนะเขาก็ดูดีของเขาพอสมควร แล้วเขายังไงอีก เขามองว่าคุณกับเขาอ่ะอยู่ต่างกันอยู่ต่างที่กัน เขาเป็นคนที่ฉลาดเขามองคนออกพอสมควรเหมือนกันนะคุณกับเขาอยู่ต่างที่กัน แล้วบางครั้งเนี่ยตัวคุณอ่ะ บทจะเงียบก็เงียบนะบทที่จะไม่ take action อะไรคุณก็จะไม่ take action แต่คุณเป็นคนที่หาเงินเก่งเขามองว่าคุณเป็นคนที่หาเงินเก่งแล้วก็เป็นผู้หญิงที่ค่อนข้างที่จะ เป็นลักษณะที่ทันสมัยด้วยนะเป็นคนที่ทันสมัยรู้จักวางตัวรู้จักที่จะเข้าเหตุการณ์คือถ้าคุยเรื่องการเมืองคุณคุยได้คุยเรื่องเกี่ยวกับอาหารการทำอาหารการกินอะไรเงี้ยคุณก็จะรู้ถ้าคุยเกี่ยวกับเรื่อง เสื้อผ้าอะไรคุณก็รู้อีกมันประมาณอย่างเงี้ย แล้วครั้งแรกที่เขาเจอคุณนั่นน่ะเขามองว่าคุณน่ะเป็นผู้หญิงที่ค่อนข้างที่จะรักอิสระนะน่ารักร่าเริง อารมณ์ติสตอรี่ซ้ำเขาจะมองแล้วเขาก็แอบมองว่า คล้ายๆเราเลยเราก็เป็นแบบนั้นเหมือนกัน แล้วก็เขาก็จะมองว่าบางครั้งอ่ะตัวคุณเองอ่ะคุณก็ถ้าคุณไม่อยากคุยเรื่องอะไรคุณก็จะไม่คุยคุณก็จะทำเป็นเฉยๆนิ่งๆทำเป็นหูดับซะอย่างนั้นน่ะ แต่เขาก็หลังจากนั้นเขาก็จะมองว่า คุณน่ะน่าจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีน้ำอกน้ำใจหรือว่าบางครั้งคุณก็ดูเงียบซึ่งเขาก็ลักษณะขั้วคล้ายๆกันบางครั้งเขาจะเงียบ ตัวคุณคุณก็จะ เข้ามา take care หรือมาคุยกับเขาเนี่ยอารมณ์จะสลับกันนะมันจะสลับกันแต่มันก็มีความคล้ายกันคุณกับเขาอ่ะ เพียงแต่ว่าช่วงเวลาที่เป็นอ่ะมันจะแตกต่างกันเท่านั้นเอง แล้วเขาคิดยังไงอีกคะที่เจอคุณครั้งแรก เขาคิดว่า เขาอยากสื่อสารกับคุณแล้วก็คิดว่าการที่ได้เจอกันครั้งนี้เป็นสิ่งที่ดีแล้วแหละ เพราะที่ผ่านมาเนี่ย ไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขาคิดว่าตอนนี้เนี่ยเขาได้เจอสิ่งที่ดีแล้วสิ่งที่น่าที่จะ เป็นอะไรที่ทำให้จิตใจเขาชุ่มชื้น เขาคิดแบบนั้นนะคะ แล้วเขาคิดกับคุณยังไงอีก เขาคิดว่าคุณอ่ะเป็นคนที่ขยันทำงาน แล้วก็ขยันเก็บตังค์คุณมีความพยายามเยอะ แต่คุณอ่ะ ก็คือถ้าคุณไม่พอใจหรืออะไรเนี่ย คุณก็จะไม่สนใจ คุณก็จะเดินออกไป แล้วคุณก็จะมุ่งหน้าต่อไปทำในสิ่งที่คุณปรารถนา แล้วคุณเป็นผู้หญิงที่ค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์เยอะ เสน่ห์เพียบเลยอ่ะเขามองอย่างนั้นน่ะ <laughs> เขามองว่าคุณอ่ะ เป็นผู้หญิงที่ค่อนข้างที่จะเฮี้ยวเฮี้ยวเก่งๆแก่นๆซะด้วยซ้ำนะ บางครั้งอ่ะคุณก็จะมีหลายหลายบุคลิก บางครั้งคุณก็จะออกแนวตลกก็ได้ แนวน่ารัก แนวหวานก็ได้ แนวเป็นเพื่อนก็ได้ แต่คุณอ่ะคุณจะเป็นคนที่มีความตั้งใจในสิ่งที่จะทำคุณจะมีงานอะไรเยอะแยะที่คุณคิดอยู่ในหัวไปหมดอ่ะเขามองว่าอย่างนั้นนะ เหมือนกับคุณกำลังทำสิ่งนี้อยู่ แต่บางครั้งคุณก็อาจจะเปิดโทรศัพท์ขึ้นมาดูแผนงานอะไรของคุณ หรือว่าคุณจะดูสคริปต์งานอะไรของคุณน่ะ แล้วบางครั้งพอเสร็จตรงนี้เสร็จ เดี๋ยวคุณก็จะมีแผนของคุณไปอีก ว่าคุณจะไปทำอะไรต่อ คือการทำอะไรของคุณแต่ละครั้งอ่ะ มันจะเกี่ยวกับ สิ่งที่เป็นประโยชน์ทั้งนั้นน่ะ ไม่ใช่ว่าทำไปทำตามอารมณ์ตามความรู้สึกเลื่อยเปื่อยไม่ใช่นะคะ ซึ่ง บางครั้งอ่ะตัวเขาก็ งงว่า คุณอ่ะ คุณเคยที่จะ มีความผิดหวัง บ้างไหม เพราะตัวคุณมันดูมีความสุขเหลือเกิน เขาก็ไม่คิดว่าคุณอ่ะจะเคยมีเรื่อง toxic อะไรบ้างหรือเปล่า เพราะว่าคุณปรับ balance ตัวคุณเองได้ดี แต่คุณอ่ะทำให้เขาอ่ะต้องงงๆกับอะไรหลายครั้ง บางครั้งคุณก็จะอยู่เฉยๆ คุณก็ ไม่พูด คุณก็จะเงียบๆของคุณไปอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่เวลาคุณอยากจะคุยคุณก็คุยเช่นกัน ลักษณะคุณกับเขาอ่ะอารมณ์คล้ายๆกันเลย แต่ครั้งแรกที่เขาเจอคุณอ่ะ ครั้งแรกเลยอ่ะเนี่ย เขาจะมองว่าคุณอ่ะ เป็นคนที่ นี่ไงสวยน่ารัก น่าจะเป็นคนที่ดูดีในวงสังคมของคุณ แต่เขาก็มองว่าบางครั้งอ่ะตัวเขาเองอาจจะไม่สามารถทำให้คุณอ่ะมาสนใจได้หรืออะไรยังไง คือคล้ายๆเขาก็เริ่มมองคุณนั่นแหละ แต่เขาคิดว่าครั้งนี้เนี่ยเดี๋ยวเขาจะต้อง มีการรอคอยก็ไม่เป็นไร แต่เขาก็อยากที่จะอยากคบอยากคุยกับคุณให้เป็นเรื่องเป็นราวเช่นกัน ถึงแม้ว่ามันจะเริ่มจากทีละน้อยก็แล้วแต่นั่นแหละ คือความรู้สึกครั้งแรกที่เขารู้สึกกับคุณนะ คือโดยสรุปได้ว่าครั้งแรกที่เขาเจอกับคุณอ่ะเขามองว่าคุณอ่ะเป็นผู้หญิงที่ดูดี เป็นผู้หญิงที่ดูดี แต่บางทีก็อารมณ์ติสติสเข้าใจยาก บางครั้งก็ตลก บางครั้งก็จะเงียบ แต่ว่าคุณอ่ะเป็นคนที่ หาเงินเก่งแล้วก็ค่อนข้างที่จะชัดเจนคือเวลาถ้าคุณอยากทำอะไรอ่ะคุณก็จะมุ่งกับสิ่งนั้นแต่ถ้าเวลาคุณไม่สนใจอะไรคุณก็จะทำตัวแบบหูดับไม่สนใจนะแล้วก็คุณจะมีแผนงานของคุณเยอะ แม้กระทั่งว่าสิ่งที่คุณทำอยู่ในแต่ละครั้งอ่ะเสร็จจากงานนี้เดี๋ยวจะไปต่องานไหนเดี๋ยวจะทำอะไรต่อ คุณจะเป็นคนที่ใช้เวลาบริหารเวลาได้ดีอ่ะนะ แล้วเขาก็ในนั้นอ่ะคือเขาก็รู้สึกดีกับคุณแล้วนั่นแหละแต่เขาก็ยังคล้ายๆกับว่าถ้ามองในภาษาเราก็คือยังเจียมตัวอยู่เพราะว่า มันเป็นอะไรที่แตกต่างจากเขาอะแต่ในด้านอารมณ์ความรู้สึกอะคุณกับเขาอะคล้ายๆกัน แต่เขาก็รู้สึกว่าเขาอยากที่จะรู้จักคุณสานต่อนั่นคือความรู้สึกในครั้งแรกสำหรับเขาที่คิดกับคุณนะคะทีนี้เรามาดูคุณอะคุณอะคิดกับเขายังไงในครั้งแรกนะคะที่เจอกัน นะคะ ขอดูตัวตนคุณหน่อยถ้าไม่ตรงไม่เป็นไรนะคะแฟนก็เปิดคุณน่าจะเป็น บุคคลที่อยู่ใน energy ของธาตุน้ำนะคะ ธาตุน้ำ ธาตุลมได้นะคะราศีมีนได้นะคะ โอเคแล้วที่คุณเจอเขาครั้งแรกคุณรู้สึกไงคะ สลับฝั่งกันบ้างจะได้รู้ไงไม่ต้องคิดเยอะ ครั้งแรกที่คุณได้เจอเขาอะ <laughs> คุณจะมองว่าแต่คนนี้เนี่ยแปลกๆนะดูลุกลี้ลุกลนนะอะไรก็ไม่รู้ไม่ค่อยอยู่กับที่เลยสมมุติว่าเวลาคุณไปงานไปทำงานหรืออะไรถ้าเจอเดี๋ยวเจอเขาอยู่มุมนู้นเดี๋ยวเจอเขาอยู่มุมนี้สมมติเป็นแผนกนะเดี๋ยวก็จะไปเป็นตากล้องมั่งเดี๋ยวก็จะไปเป็นคนที่คอยดูแลด้านเอกสารมั่งเดี๋ยวก็ไปเสิร์ฟน้ำมั่งหรืออะไรอย่างเงี้ยคุณก็จะมองเอ๊ะแต่คนที่ตกลงว่าทำอะไรกันแน่เนี่ยอะไรอย่างเงี้ยแต่คุณก็จะมองว่า ก็แล้วแต่อะไรจะเป็นอะไรก็เป็นไปแต่ฉันรู้สึกดีฉันรู้สึกสดใสกับชีวิตฉันฉันมีความสุขอะไรเงี้ยแต่เขาอะ บางครั้งคุณก็จะมองว่าคนคนนี้เนี่ยเอ้ยครั้งแรกทำไมเจอกันมันเหมือนกับแบบเคยรู้จักกันมานานแล้วเหรอหรือยังไงทำไมมันมีความรู้สึกว่าเหมือนเคยรู้จักกันมาแต่ก็นึกไม่ออกว่าเจอกันที่ไหนคุยกันที่ไหนเหมือนแบบเป็นเพื่อนเก่าเลยมันก็ไม่ใช่นะแต่มันรู้สึกอารมณ์นั้นอะแล้วคุณก็จะมองว่าแต่คนนี้เนี่ยเคยมีอารมณ์ที่เป็นแบบ หวานๆซึ้งๆหรือว่าโรแมนติกกับใครบ้างไหมอะนอกจากว่าคุณจะเห็นว่าบางครั้งอะตัวเขาอะอาจจะนั่งสมาธิหรือว่าปฏิบัติอะไรสักอย่างหนึ่งในช่วงเวลาที่คุณผ่านมาที่คุณได้เห็นน่ะณวันนั้นน่ะที่คุณได้เห็นน่ะอาจจะมีช่วงหนึ่งเขาอาจจะนั่งหลับตาหรือทำสมาธิอะไรเนี่ยซึ่งในใจเขาอะทำสมาธิแต่หน้าเขาอะมันยังอมด้วยอมยิ้มอยู่หรืออะไรเงี้ยคุณก็จะมองว่าโอ้อย่างนี้ก็มีด้วยเหรออะไรเงี้ย <laughs> นี่คือความรู้สึกที่คุณรู้สึกกับเขาในครั้งแรกที่คุณได้เจอนะ แล้วไงต่อคะ คุณก็จะมองว่าคุณจะมองต่อยอดไปว่าสงสัยว่าเวลากลางคืนเนี่ยคนคนนี้คงไม่หลับไม่นอนคงจะ เนี่ยมีอารมณ์ศิลปินเนี่ยหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่คุณก็แอบคิดว่าแล้วคนคนนี้เนี่ยเขาจะเคยมีความรักกับใครบ้างหรือเปล่าเพราะดูท่าทางเขา เป็นอะไรส่วนตัวเป็นอารมณ์เขาจะค่อนข้างที่จะไม่ค่อยเหมือนคนอื่นเขาแต่มันก็เป็นอะไรที่คุณมองว่ามันก็น่ารักดีนะ ตอนนั้นคุณอาจจะมองเขาว่าก็เป็นเพื่อนคนหนึ่งนะที่มาเจอกันได้ร่วมงานกันหรืออะไรเพราะตอนนั้นน่ะตัวคุณน่ะก็ยังคงอยู่ในเรื่องของงานนะคุณก็คิดว่าไม่เป็นไรคุยได้ คุยกันเป็นเพื่อนนี่แหละอย่างน้อยๆมีคนชอบก็ยังดีกว่าคนเกลียดก็ไม่ได้ชอบกันหรอกแต่ก็ไม่ได้เกลียดกันอะไรอย่างเงี้ย แล้วคุณก็มองเขาว่าทำไมบางครั้งอ่ะเขาดูเครียดๆนะเขาดูเครียดๆถึงแม้ว่าเวลาอยู่ดีๆเนี่ยเขาจะมีเรื่องเครียดอยู่ตลอดเวลานะคุณก็แอบเห็นเฉยๆอ่ะเครียดคุณก็เข้าใจว่าเขาอ่ะคงมีเรื่องอะไรที่จะต้องคิดก็เป็นเรื่องปกติบางครั้งเหมือนกับคุณคิดว่าเขาอ่ะมีเรื่องงานที่เขาเก็บมากังวลใจหรือเปล่าแต่บางครั้งคุณก็แอบมองเขาว่าแต่ตัวเขาเนี่ยมันน่าจะสามารถผ่านพ้นไปได้คล้ายๆกับตัวเขามันน่าจะปรับอะไรได้ดีเพราะคุณดูจากการกระทำของเขาบางครั้งเขาก็นั่งสมาธิหรือว่าคล้ายๆเป็นผู้ปฏิบัติอย่างเงี้ยคุณก็มองว่าเอ้ยตรงนี้เขาคงเอาอยู่แหละคุณก็คิดประมาณนั้นนะได้ยังไงอีก หลังจากนั้นน่ะคุณก็จะคิดว่าตัวเขาเนี่ยที่ไม่ได้เจอคุณน่ะเขาก็คงมีจะ คือคุยกับคนไปเรื่อยๆคงจะมีตัวเลือกไปเรื่อยๆคงไม่ได้หยุดที่คุณหรือว่าคุณก็ไม่ได้รู้สึกอย่างนั้นตั้งแต่แรกอยู่แล้วแต่คุณก็มองว่าก็คงเหมือนผู้ชายทั่วไปนะก็เวลานั่นก็คือไปเจอคนใหม่หรือใครที่เข้ามาใหม่ที่จะต้องประสานงานก็ต้องคุยไปเรื่อยๆคุยจนกว่าจะใช่อะซึ่งคุณก็คิดว่ามันก็ไม่น่าจะใช่ตัวคุณนะแต่ในนั้นน่ะเวลาคุณ ไม่ได้เจอหรืออะไรเงี้ยคุณก็มีอารมณ์ที่เป็นแบบก็นึกถึงคนคนนั้นเหมือนกันนะป่านนี้เขาจะทำอะไรอยู่หรือยังไงซึ่งตอนนั้นนะตัวคุณอาจจะเคยผิดหวังจากเรื่องอะไรมายังมีแผลเดิมอยู่นะแต่คุณก็คิดว่าตัวคุณเนี่ยต่อไปเนี้ยคุณจะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วคุณจะทำอะไรเพื่อตัวเองรักตัวเองให้มากขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่คุณก็มีแวบเข้ามาเหมือนกันว่าไอ้ตาคนนี้เนี่ยไม่ได้เจอกันนานป่านนี้จะเป็นยังไงนะอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วคุณก็ตอนเนี้ย ตอนเวลาที่ผ่านมาน่ะคุณก็คิดว่า เวลาเขามาหามาสู่อะไรกับคุณที่บ้านหรืออะไรเงี้ยคุณก็รู้สึกดีคุณก็รู้สึกมันคุยกันได้ทุกเรื่องมันก็มีความสุขสนุกสนานดีซึ่งบางครั้งพูดไม่ถูกหูคุณก็จะไล่ไปอย่าพูดมากรำคาญไปแยกๆกันไปอะไรอย่างเงี้ยซึ่งบางครั้งอ่ะคุณก็มีความรู้สึกว่าโอ้ยก็รู้สึกติดค้างนะว่า มาถึงตอนนี้คุณก็ติดค้างเอ้ยเราไม่น่าไปใส่อารมณ์กับเขาอย่างนั้นเลยหรืออะไรอย่างเงี้ยนั่นก็คือเป็นอารมณ์ชั่ววูบของคุณนะเหมือนกับแบบคุยกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยแต่คุณก็คิดว่าเอ้ยเขาคงไม่คิดอะไรหรอกเวลาที่เขาเดินจากไปเนี่ยเขาคงไปทำงานไอ้เรื่องตรงนั้นน่ะคงเข้าใจคุณนะว่ามันไม่ใช่เรื่องซีเรียสมากมายที่เขาจะต้องนอนกลับไปคิดให้มันปวดหัวหรืออะไรเนี่ยนะ เพราะว่าคุณก็คิดว่าเนี่ยมันคือสิ่งที่ผ่านเข้ามาในชีวิตคุณนะมันก็จะมีทั้งเรื่องดีเรื่องไม่ดีอะไรต่างๆเนี่ยแต่คุณคิดว่าการได้มาเจอกับเขาเนี่ยมันน่าจะเป็นเรื่องที่ดีจากเรื่องที่ไม่ดีที่เคยเกิดขึ้นเนี่ยมันน่าจะมีสิ่งที่เริ่มต้นใหม่ได้เพราะคุณน่ะได้เดินออกมาจากสิ่งที่ไม่ดีแล้วแล้วก็ได้มาเจอกับเขาคุณก็คิดว่าอย่างน้อยๆมันก็จะเป็นสิ่งที่ดีๆที่เกิดขึ้นมามันไม่ได้เกิดขึ้นโดยที่ว่าความตั้งใจหรืออะไรแต่มันเกิดขึ้นเพราะว่าเขาดลบันดาลให้คุณกับเขาจะต้องมาเจอกันนั่นคือสิ่งที่คุณคิดนะ แล้วตอนนี้ล่ะคุณรู้สึกยังไงกับเขาแหละ ตอนนี้เนี่ยคุณก็รู้สึกย้อนไปถึงอดีต คุณก็อยากได้ความชัดเจนหรืออะไรต่างๆที่ผ่านมาคุณอาจจะยังไม่ได้คิดแต่พอหลังๆคุยกันมานานคุณก็เริ่มคิดแล้วคุณก็อยากมีความสุขในตัวคุณเองนั่นแหละคุณก็ดูแลตัวเองได้เป็นส่วนดีอยู่แล้วแล้วคุณก็คิดว่าตัวเขาอะอย่างน้อยๆอะก็คงจะต้องนึกถึงคุณบ้างแหละเพราะตัวเขากับตัวคุณอะ น่าจะมี energy ที่คล้ายๆกันก็คือนึกถึงความมั่นคงของครอบครัวหรือทำอะไรเพื่อครอบครัวนะคะทำงานเพื่อครอบครัวแล้วก็ความรู้สึกนี้เนี่ยถ้าดูตีอีกกรณีหนึ่งคือทั้งคู่เนี่ยแล้วก็ตัวคุณด้วยตอนนี้คิดถึงการที่จะไปเป็นครอบครัวกันแล้วด้วยก็ได้นะคะเพราะว่าในนั้นน่ะมันมีทั้งความมั่นคงมีทั้งอะไรที่ คุณและเขาปรารถนาเช่นกันนะคะอันนี้ก็คือความรู้สึกของคุณและเขานะคะที่แพนได้เอามา นำเสนอให้ได้ฟังกันนะคะก็คือครั้งแรกคุณก็รู้สึกกับเขาว่าคนคนนี้ เหมือนกับแบบไม่ได้เจอคนแบบเนี้ยบ่อยๆแต่พอคุณมาเจอเอ้ยมันเหมือนกับแบบ มันสนิทกันคือหน้าเหมือนจะคุ้นแต่คุณก็นึกไม่ออกว่าคือใครหรืออะไรไงแต่แบบจะว่าเป็นเพื่อนเก่าในอดีตแล้วโตขึ้นมาหน้าคล้ายๆก็ไม่ใช่แต่มันรู้สึกว่า มันคุ้นชินเหมือนกับอะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งคุณก็ยังหาคำตอบไม่ได้และคุณเจอกับเขาครั้งแรกก็เหมือนกับแบบตาคนนี้อ่ะแบบทำไมทำตัวแบบ ไม่อยู่กับที่เดี๋ยวชอบ take care คนนู้นคนนี้เดี๋ยวก็ทำนู่นเดี๋ยวก็ทำนี่จนคนมองว่า คนคนนี้เนี่ย เขาเป็นอย่างนี้แล้วเขามีคนในใจไหมหรืออะไรยังไงเพราะว่าเท่าที่คุณมองคุณยังไม่เห็น ใครที่มากับเขาหรืออะไรอย่างคุณก็สงสัยนิดนึงแต่คุณก็ยังคงทำหน้าที่ของคุณต่อไปแล้วเหมือนกับแบบหลังจากนั้นน่ะก็มีการคุยกันหรืออะไรอย่างเงี้ยไปมาหาสู่กันจนหลังๆอ่ะก็มีความสนิทกันบางครั้งคุณก็ดุเขาหรืออะไรอย่างเงี้ยจนบางครั้งอ่ะมาหลังๆคุณก็คิดว่าเฮ้ยเรา ไปใส่อารมณ์เยอะกับเขาเกินไปไหมมันคล้ายๆอารมณ์ติดค้างในสิ่งที่จะต้องขอโทษขอโพยกันอะไรเงี้ยแต่คุณก็คิดว่าตัวเขาเองอ่ะน่าจะประคองตัวเองด้วยใช้ ด้านสัจธรรมของชีวิตหรืออะไรเขาคงไม่ซีเรียสแต่ตรงเนี้ยจนกระทั่งว่ามาระยะหลังๆเนี่ยคุณกับเขามันน่าจะมีการคุยกันถึงแม้จะไม่ได้ต่อเนื่องแต่ต่างคนต่างรู้สึกดีที่จะคิดอยากที่ จะให้พัฒนาต่อไปจนกระทั่งถึง มีความเป็น10ถ้วยหรืออะไรเนี่ยแต่ตอนนี้เนี่ยก็คือมันเป็นความรู้สึกที่ดีๆต่อกันแล้วล่ะค่ะนะเพียงแต่ว่าอาจจะยังไม่ได้เปิดเผยความรู้สึกตรงๆต่อกันแต่คล้ายๆกับคนสองคนน่าจะรู้แล้วแหละ ว่ารู้สึกยังไงอะนะคะ โอเคก็จบแล้วนะคะสำหรับคลิปภายวันนี้นะคะก็จะรัวๆไปนะให้คุณได้มีอะไรฟังกันขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ